สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดลมโตทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยเลยกัน วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางตัวนี้มาฝากกันอยู่หนึ่งคู่นะครับ ก็มองไปที่คู่ของยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับพบกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่เลเวอร์คูเซ่นกันได้เลยครับ ต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับแน่นอนว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับมีฟอร์มที่ดีกว่ามากๆเลยครับเพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและบวกกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเองนะครับก็มีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่ายูเนี่ยน เบอร์ลินด้วย บวกกับคุณภาพของตัวผู้เล่นเองนะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็มีคุณภาพที่ดีกว่านะครับและแท็กติกเนี่ยก็เหนือชั้นกว่านะครับผมจึงมองว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยยังไงก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่เลเวอร์คูเซ่นกันได้เลยครับรับรองครับว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นนะครับน่าจะสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ